สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยก็พามาเก็บลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ สุกเต็มต้นเลยค่ะดู นี่ค่ะ นี่ ประโยชน์เขาเยอะนะมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย พี่ต้อยก็เก็บแต่ลูกดำๆนะ นี่เขาสุกอะค่ะ ก็จะมาเก็บแต่ลูกดำๆ เต็มเลยค่ะดู เอาแต่ลูกดำๆไปกิน ประโยชน์นะ ถ้าใครกินแต่เด็กอะรักแก้ผมหงอกได้นะ แต่กินตอนหงอกแล้วไม่ทันนะคะ ต้องกินตอนที่เรายังกินสะสมไว้กันเด็กๆอะกินได้ทุกวันก็ดีนะวันละ ไม่กี่ลูกมันเป็นผลไม้อะค่ะ เป็นยาด้วย นี่ค่ะ มันเบอรี่แต่หนามเขาเจ็บนะ ต้องระวังหนามนะ เนี่ยดกเต็มเลยค่ะดู นี่ค่ะ ดก เต็มต้นจริงๆเลยนะคะ นี่ พี่ต้อยก็เก็บใส่ตะกร้านะ แต่บางคนเขาก็เอาดิบๆไปทำแช่อิ่มนะ เห็นมีขายอยู่แช่อิ่มมะม่วงหาวมะนาวโห่ แต่พี่ต้อยไม่ค่อยกินนะ ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็กินดิบ นะคะ เปรี้ยวๆ แต่พี่ต้อยก็จะ ส่วนมากจะเก็บสุกค่ะ เก็บสุก ลูกดำ อร่อย ต้นๆนะคะ เยอะมาก ไม่ได้ธรรมดานะ เยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ดกกว่า นี่ค่ะ เอากิ่งนี้ดีกว่า ดก นี่ นี่ค่ะ กินเป็นผลไม้ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็ร่วงอะค่ะ ร่วงหมด ไม่เก็บก็ร่วงอะนะคะ ไปมุมโน้นกัน เยอะค่ะ เยอะจริงๆ เนี่ย ยังแดงอีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูมุมนี้ค่ะ แดงทั้งต้นเลย <laughs> แต่พี่ต้อยเก็บข้างล่างนี้ก่อน มีดำๆอยู่ ดกค่ะ ต้องเอาไม้ค้ำนะ เนี่ย ต้องค้ำต้นนะคะ ดูเนี่ย เอาไม้ค้ำต้นไว้ ดกจริงๆ นี่ค่ะ แดงๆ แต่ไม่แดงไม่เก็บนะคะ ต้องรอให้เขาดำถึงเก็บ เก็บแต่ลูกดำๆ กินก็ สมุนไพรไทยด้วยนะคะ มีประโยชน์ด้วย ผลไม้โบราณ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเขาเป็นผลไม้โบราณนะ ต้องอ่านเรื่องพระรถเมลี <laughs> เห็น คนเนี่ย พี่ต้อยก็จำไม่ได้แล้วตอนเรียน ก็เนี่ยเป็นผลไม้ในเรื่อง พระรถเมลีนะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย โหดู ให้ดูข้างบน นี่ค่ะ ดู นี่ เราเก็บแต่ลูกดำๆค่ะ แดงๆไม่เก็บนะคะเดี๋ยวพี่ต้อยก็เก็บได้กระจาดแล้วค่ะ นี่ค่ะ กระจาดแล้วค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ มากินมะม่วงหาวมะนาวโห่กัน กดละค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กินกันนะ เพื่อผลไม้สมุนไพรเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยกินโชว์ลูก อมเปรี้ยวอร่อยค่ะ นี่เขายังไม่ดำมากนะ ถ้าดำมากนะหวานเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่นี่เขาพออย่างนี้แหละ กินเป็นผลไม้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมมากินมะม่วงหาวมะนาวโห่กันค่ะ บายค่ะ